องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกคาดการณ์ว่าโลกจะร้อนขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันอุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่สอง องศาเซลเซียสแล้ว และสาเหตุสำคัญยังคงเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งอุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว กำลังก่อให้เกิดความแปรปรวนทางสภาพอากาศอย่างสุดขั้ว ทั้งอากาศที่ร้อนจัด น้ำท่วมรุนแรง และพายุกระหน่ำ กลายเป็นวิกฤตโลกเดือดที่ทวีความรุนแรงขึ้น และส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ในทุกมิติ การดำเนินการเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero จึงกลายเป็นภารกิจร่วมกันของคนทั้งโลก และสำหรับประเทศไทยนั้นยังคงมีความท้าทายของการเปลี่ยนผ่านสู่สังคมคาร์บอนต่ำรออยู่
ผู้ประกอบการไทยนะคะเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีบางส่วนค่ะที่ล่าช้าจากหลายปัจจัย เช่นขาดองค์ความรู้เทคโนโลยีหรือว่าเงินทุนเป็นต้น แต่ในฝั่งของพฤติกรรมผู้บริโภคตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ หันมาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น เพราะว่าผู้บริโภคนั้นนะคะ เริ่มตระหนักถึงผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศแล้วนั่นเอง ดังนั้นการเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะคะ ยิ่งเร่งเปลี่ยนจะยิ่งเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยค่ะ
เพื่อรับมือกับความท้าทายดังกล่าว การเปลี่ยนผ่านการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำลง จึงเป็นสิ่งสำคัญ เช่นการฝึกอบรม และให้ความรู้ด้านมาตรฐานความยั่งยืนระดับสากล แก่เกษตรกรปาล์มน้ำมัน การบริหารจัดการน้ำร่วมกับมิเตอร์ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ในการแจ้งเตือนข้อมูลระดับน้ำ ทำให้น้ำสามารถกระจายทั่วถึงทั้งแปลง และระบายออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นสุดท้ายคือ Regenerative Waste Management การจัดการขยะแบบฟื้นฟู ซึ่งเบลินดา น็อกซ์ รองกรรมการผู้จัดการ I Environment Investment หรือ ไอ อี ไอ จากอิโตชูสหราชอาณาจักร ได้ชี้ให้เห็นว่าการจัดการขยะเชิงฟื้นฟูกำลังเป็นจุดสนใจหลักในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เนื่องจากเป็นแนวทางที่ทำให้ภาคอุตสาหกรรมมีต้นทุนที่น้อยลง จากค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะ ขณะเดียวกันธุรกิจแวดล้อมและภาคประชาชนก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการขยะเชิงฟื้นฟูได้ โดยมีแรงจูงใจคือรายได้ ดังนั้นไทยควรสร้างกรอบการจัดการขยะให้เข้มแข็ง โดยจะได้รับประโยชน์ทั้งด้านการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนที่ผ่านมา ยังได้มีการจัด Pre-Session ที่ทุกภาคส่วนกว่า สามพันห้าร้อย คน ร่วมแสดงพลังและระดมสมอง เพื่อหาแนวทาง ร่วม เร่ง เปลี่ยนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ โดยได้มีการหารือและสรุปเป็นแนวทางนำเสนอต่อรัฐบาล สี่ ข้อ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การปลดล็อกกฎหมายและข้อกำหนด โดยภาครัฐเร่งเปิดเสรีซื้อขายไฟฟ้าพลังงานสะอาด ขณะเดียวกันควรจัดทำกฎหมายแม่บท ว่าด้วยเศรษฐกิจหมุนเวียน ครอบคลุมทั้งระบบ สอง ผลักดันการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสีเขียว โดยสนับสนุนงบประมาณพัฒนาบุคลากรของผู้ประกอบการ เพื่อให้สามารถขึ้นทะเบียนคาร์บอนที่เป็นมาตรฐานสากล สาม พัฒนาเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว โดยรัฐสนับสนุนการใช้และพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานรูปแบบต่างๆ ปรับปรุงระบบขนส่งสีเขียว ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพการคัดแยกขยะ สี่ สนับสนุนการปรับตัว เพื่อเสริมศักยภาพการแข่งขันให้ เอส เอ็ม อี รวมถึงส่งเสริมการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
การเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังและเร่งด่วน เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนและมีศักยภาพทางการแข่งขัน สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาโดยตลอด เอส ซี จี และพันธมิตรทุกภาคส่วนหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเพื่อให้สามารถขับเคลื่อนข้อเสนอดังกล่าวไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง
ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราทุกคนจะเปลี่ยนแปลงความท้าทายแรงกดดันและข้อจำกัด เป็นพลังการในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้ยั่งยืน และมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกมิติ การมีส่วนร่วมคือปัจจัยของความสำเร็จ รัฐบาลจะขับเคลื่อนทุกนโยบาย เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงสู่ระบบเศรษฐกิจและสังคมไทย ไปสู่การเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนและมีความสมดุลโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังต่อไป
การดำเนินการเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero คือภารกิจร่วมกันของคนทั้งโลก เพื่อลดผลกระทบจากวิกฤตโลกเดือด ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ในทุกมิติ ซึ่งภารกิจนี้ต้องอาศัยความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนในการเร่งเปลี่ยนไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ